สวัสดีครับแฟนๆบอลทูเดย์ครับนำข่าวสารฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกันนะครับ มีพรีวิวก่อนเกมที่ยูไนเต็ดจะเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับในวันเสาร์เวลา ห้าทุ่มครึ่ง แล้วก็ภาพรวมภายในทีมต่างๆนะครับที่จัดมาให้แฟนๆบอลทูเดย์ได้รับทราบกันในวันนี้ครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องบอลทูเดย์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ มาดูพรีวิวก่อนเกมมันก่อนนะครับที่ยูไนเต็ดจะเจอกับพาเลซนะครับในวันเสาร์นี้นะครับซึ่งเป็นเกมที่ต้องบอกว่าสำคัญครับเพราะยูไนเต็ดยังไม่สามารถชนะสองเกมติดในพรีเมียร์ลีกได้นะครับที่หลายคนลุ้นอยู่ว่าพวกเขาจะทำได้หรือเปล่าในสัปดาห์นี้สภาพความพร้อมเนี่ยก็น่าจะกลับมาใช้ขุมกำลังชุด เดิมนะครับที่เคยชนะซาแธมป์ตันมาอาจจะเป็นชุดที่ใกล้เคียงกับชุดนั้นและอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบางตำแหน่งนะครับสื่อคาดการณ์ว่ามานูเอล อูกาเต้อาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วในเกมนี้หลังจากปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกแล้วก็ลีกอังกฤษมาสองเกมนะครับในเกมที่ลงสำรองมาในเกมเจอกับซาแธมป์ตัน และก็เล่นตัวจริงในเกมคาราบาวคัพเจอกับบาร์นสลีย์นะครับคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยอยู่ที่เทนฮากจะเลือกใช้ระบบไหนครับคงจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมตามการคาดการณ์นะครับแต่ว่ามุมที่จะเล่น false nine นั้นมีน้อยลงเพราะว่าโจชัวเซิร์กซีนั้น เล่นได้แล้วนะครับแล้วก็ปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษได้ดีขึ้นขณะที่ลามุสฮารุนก็กลับมาซ้อมแล้วเช่นกันครับสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงก็มีอังเดรโอนาเป็นผู้รักษาประตูหลังมีมัสอุยแบ็คขวาครับแบ็คซ้ายเป็นดาโล เซนเตอร์เดลิกกับมาตินเนสนะครับตรงกลางอูกาเต้กับเมนูครับด้านบนอมัดเดียโลบูโน่แฟนเดสแล้วก็อัลมาคาชแรดฟอร์ดหน้าเป้าเป็นโจชัวเซิร์กซีนะครับ ส่วนตัวสำรองและก็ตัวที่ยัง ลุ้นว่าจะกลับมาลงสนามได้ไหมเนี่ยก็น่าจะเป็นชุดเดิมๆครับ ถูกผู้สำรองน่าจะรอโอกาสอยู่ก็เช่นอีแวนเช่นแม็กควายนะครับเช่น อีลิกเซน พวกเขาเหล่านี้เป็นต้นนะครับอยู่ที่ว่าจะได้ลงมาเปลี่ยนเกมหรือเปล่าเทนฮากเนี่ยก็บอกแล้วว่าอาจจะต้องลุ้นเมาส์กับฮอยลุนที่กลับมาซ้อมไปแล้วว่าจะมีชื่อในเกมนี้ไหมนะครับตัวที่เจ็บอยู่เดิมก็จะมีโยโร่ครับมาเลเซียชอลินเลิฟครับเช่นเดียวกับลุ้นความฟิตของฮอยลุนกับเมาส์ว่าพร้อมแค่ไหนเพราะว่าดูแล้วเทนฮากก็คงไม่ได้เร่งมากที่จะกลับมาลงสนามนะครับแต่ถ้าเล่นได้จริงๆก็คงจะมีชื่อสำรองเป็นอย่างน้อยครับมาดูทางฝั่งพาเลซกันบ้างครับก็คงจะเป็นชุดที่ดีที่สุดของพวกเขาครับด้านกลางเนี่ยอดัมวอลตัน กับ ชีคดูคูเร่น่าจะเป็นตัวแกนกลางนะครับ มูนอสยืนวิงแบ็คขวาวิงแบ็คซ้ายเนี่ยจะเป็นเทริกมิเชลเกมรับเนี่ยนำมาโดยมาร์คเกอร์ฮีนะครับมิดฟิลด์ตัวปั้นเกมอาจจะเป็นเอเลเบซีเอเซ่นะครับหน้าคู่เอ็นคิเตียกับมาเตต้าน่าจะจับคู่กัน พอพาเลซไม่มี โอดิเซ่เนี่ยเกมรุกก็ดูอันตรายน้อยลงนะครับแต่ว่าพวกเขาก็เริ่มปรับมาได้ดีขึ้นตัวเจ็บก็ยังมีฟรังก้าอยู่ครับเช่นเดียวกับ ชาโลบาที่ต้องรอเช็คสภาพความฟิตนะครับนี่คือขุมกำลังของทั้งสองทีมมาดูข่าวภายในทีมกันบ้างครับมาดูเรื่องแผนการสร้างสนามใหม่ครับก็ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าจะเลือกรูปแบบใดแต่ว่ารายงานจากคริสวิลเลอร์ล่าสุดบอกว่ายูไนเต็ดอาจจะ ไม่เก็บโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดไว้ในกรณีที่สร้างสนามใหม่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าตอนแรกนี่มีไอเดียว่าจะเอาโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเก็บไว้แล้วให้ทีมหญิงกับเยาวชนมาเล่นที่นี่ แต่ดูเหมือนมันจะซับซ้อนเกินไปครับ ก็อาจจะใช้การสร้างสนามเล็กๆขึ้นมาความจุประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่นั่ง เพื่อรองรับการแข่งขันของทีมหญิง แล้วก็ทีมเยาวชน ถ้าในอนาคตทีมหญิงเนี่ยมีเรตติ้งหรือว่าความสนใจมากขึ้นก็ค่อยขยายสนามเพิ่มไปนะครับ ส่วนสนามแห่งใหม่ที่มีไอเดียว่าจะสร้างเนี่ยก็ต้องรอดูบทสรุปในช่วงปลายปีนี้ครับ อีกหนึ่งข่าวที่เรามาฝากกันครับยูไนเต็ดเปิดตัวเป็นทางการกับผู้เล่นดาวรุ่ง ที่หลายคนรออยู่แล้วก็คือสเมลลูเซเล่ครับปีกชาวสโลวาเกียนะครับในวัย สิบหก ปีเนี่ยชูเสื้อเป็นทางการเรียบร้อยกับปีศาจแดงนะครับหลังจากที่ย้ายมาจากคริสตัลพาเลซก็จะสวมเบอร์เจ็ด ลงเล่นในทีมเยาวชนนะครับก็เป็นนักเตะที่ดึงเข้ามาพร้อมกับเจมส์โอรี่ครับแบ็คขวาจากเพิร์กอรี่แล้วก็ชิโดโอบิมาตินครับ โอบิมาตินเนี่ยรอรองรับ รับรองจากพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับว่าจะเรียบร้อยเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าก็ขั้นตอนระหว่างสองสโมสรดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับนี่คือเนื้อหาที่นำมาฝากกันสำหรับแฟนๆ Ball Today ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ